ข้อคิดจากมือสักตอนนะโยมเห็นมือแล้วก็นึกถึงว่า มือเราเช็ดน้ำตาเราได้หมดกว่า จะรอให้มือใครๆมาเช็ดน้ำตาเราให้หมดก็หาไม่ เพราะมือของเราเนี่ยรู้ร่องน้ำตาของเราทุกร่องไป ว่าเราสร้างเหตุแห่งการน้ำตาไหลครั้งนี้จะรอให้มือใครมารู้เท่ามือเรานั้นคงไม่ได้เลย มือเราเช็ดน้ำตาเราได้หมดกว่าจริงๆนะโยมเพราะมันรู้ร่อง นะอุปมาเหมือนกับว่ามันจะมีใครละโยมที่รู้ถึงปัญหาในชีวิตเรา นะมีใครรู้บ้างว่าเราไปสร้างเหตุอะไรไว้นะเราไปยึดสิ่งนั้นด้วยรูปแบบของใจเนี่ยไปตั้งใจไว้ตรงไหน มันก็เริ่มต้นโดยการยึดทั้งนั้นแหละโยม นะยึดทั้งนั้นแหละยึดว่าสิ่งนั้นจะเป็นของเราคนนั้นจะเป็นของเราเราจะได้สิ่งนั้นได้คนนั้นเป็นเจ้าของตลอดไปแล้วพอผิดหวังไม่ได้ดั่งใจมันก็มีความทุกข์เกิดขึ้นน้ำตามันก็ไหลออกมา อุปมาดังว่ามันจะมีมือใครที่รู้ก็เหมือนกับว่ามันจะมีตัวใครที่รู้ได้ดีเท่ากว่าตัวเรา งั้นถ้าเราตั้งต้นไว้ว่าเราจะตั้งใจพิจารณาตนซิว่า นะเหมือนกับ นะพระพุทธรูปนะว่ามองตนนะมองต่ำๆไม่มองไปข้างหน้าเบิกตาโพลงๆไม่มองตนเหมือนกับเราก็เหมือนกันมองตนพิจารณาว่าเราไปยึดไว้รูปแบบไหน นะยึดสิ่งนั้นด้วยความตั้งใจไว้ยังไงแล้วก็ลองมาพิจารณาณเบื้องต้นว่าอ๋อ เรานั่นแหละไปยึดไว้ งั้นการออกมาจากความยึดก็คือการมากำหนดดูปัจจุบัน นะพระพุทธเจ้าเน้นย้ำเรื่องอานาปานสติเนี่ยมากก็คือนะจะดีใจก็อานาปานสติรู้ลมหายใจไปนะจะเสียใจก็รู้ลมหายใจไปจะเป็นกลางๆก็รู้ลมหายใจไปจะดีจะร้ายจะซ้ายจะขวาจะกลางรู้ลมหายใจไปให้จิตมันอยู่กับกลางๆโลกนี้มันก็จบได้ด้วยการ ตั้งจิตไว้ด้วยการอย่าไปใส่ใจมันมากแค่กำหนดดูรู้อยู่กับปัจจุบันด้วยสภาวะใจเป็นกลางนะไม่เสียใจกับสภาวะต่างๆจนใจตกต่ำจนดีใจเหลิงหลงไปขึ้นไป ฟ่องฟูไปนะให้จิตมันอยู่กับกลางๆอย่างเนี้ยโยมก็คือเหมือนกับรู้ร่องน้ำตาว่าอ๋อสรุปแล้วจริงๆนะเราจะร้องไห้ด้วยเหตุอะไรก็ตามทีมันไม่มีมือใครจะไปร้องไห้ขอใครอ้อนวอนช่วยด้วยเถอะครับช่วยด้วยเถอะค่ะช่วยด้วยนะครับช่วยด้วยช่วยด้วยมันจะมีใครรู้ได้เท่าเรา นะว่าเราไปยึดรูปแบบไหนไปยึดกับสิ่งนั้นยังไงไม่มีใครเช็ดน้ำตาให้เราได้ดีเท่ากับมือเราเองงั้นใจเรา ก็รู้ใจเราเองว่าใจเรามันไปยึดไว้ นะก็หลุดจากความยึดมาก็คือละความเพลินละความเพลินจากการเพลินแบบเสียใจไปโอ้โหหลุดมือฉันไปแล้วเพลินด้วยความดีใจโอ้สิ่งนี้เป็นของฉันตลอดไปเพ้อฝันว่าจะเป็นตลอดไปตลอดไปมันไม่มีตลอดกาลมันมีแค่กาลละครั้งหนึ่งกาลละครั้งหนึ่งก็คือมันก็อนิจจังมันไม่เที่ยงนะมันเที่ยงอยู่ มันไม่เที่ยงโดยซ้ำไปมันจะว่าเที่ยงแป๊บหนึ่งก็ไม่ได้มันไม่เที่ยงตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว นะมันก็มาชั่วคราวแล้วก็ผ่านไป นะอย่างนี้ ก็ไม่มีใครรู้ตัวเราได้เท่ากับเรานะโยมนะเช็ดน้ำตาตัวเองด้วยการรู้จิตตัวเองอย่ารอให้ใครอย่าไปบางทีไปหาคนอื่นเขาก็พาเราหลงไปด้วยซ้ำ งั้นเรามือเรารู้ล่องน้ำตาเราเองอุปมาดังนี้เพื่อบอกว่า เราที่รู้ต้นเหตุ แล้วก็ออกจากความยึดละความเพลินเหล่านั้นด้วยการมารู้ตัวกำหนดรู้อยู่กับปัจจุบันดูลมหายใจเข้าหายใจออกมีสติรู้ตัวให้จิตมันไม่ไปแยแสกับทุกข์กับสุขมากจนเกิน เท่านี้นะโยมนะข้อคิดจากมือนะเห็นมือแล้วก็เป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆ ขอเจริญพร